สวัสดีครับพ่อผมบอบบี้วันนี้อยู่ในเกม Onmyoji เปิดมาก็ช้ำใจเลย เปิดคลิปมา ผม AFK ไว้ แต่ผม ไม่ได้เปิดคูณ กำหมัดมาก ผมใช้ auto click ไง AFK ไว้ ผม auto click นะไม่ใช่ auto เล่นอะ แต่เปิดมาแบบ พอ ลุกขึ้นมาดูจอปุ๊บ ปรากฏว่า เห็น item drop แล้ว แหม ท่านลืมเปิดคูณ ช่วงนี้มาเก็บขนแกะครับ ไม่สิต้องเรียกว่ามาฟาร์ม หยกแดงนั่นแหละ เรียกเก็บขนแกะ เสียงเกมดังไปไหม เอาแต่ฟังเสียงเกมไปเถอะ เสียงเกม ไม่มีด้วยซ้ำ ทุกคนชอบอ่านนิยายนะครับ ผมชอบอ่านนิยายนะ ผมไปเจอนิยายจีนอันหนึ่งมา ผมไปนั่งอ่านแล้ว อ่านไปได้50ตอนแล้ว ผม อ่านไปแล้วก็จะอ้วก ไม่ได้หมายความจะอ้วกจริงๆนะ เป็นแบบ สเกลพลังมันแบบ มันเวอร์เกินอ่ะ มันดูไม่สมเหตุสมผล อ่ะ เข้าใจว่ามันเป็นนิยายแต่ สเกลพลัง มันทำให้ดูไม่สนุกอ่ะ ผมจะเกริ่นให้สั้นๆนะ พระเอกมันมีพลังที่ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งของให้กลายเป็นความเป็นจริงได้อ่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งของอย่างพวกนิยาย อนิเมะ หนังอะไรพวกนั้นให้เปลี่ยนแปลงเป็นความเป็นจริงได้ อ่ะ รู้จักมาสค์ไรเดอร์ใช่ไหม ใช่ พระเอกมัน เปลี่ยนเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์บิลมา มันก็แปลงร่าง จากนั้นมันก็ เป็นพระเอกที่ บอกว่าตัวเองมีความสามารถกับคนในครอบครัว แล้วก็ ไปบอกกับประเทศให้เอาความสามารถตัวเองไปใช้ ไม่รู้สิครับผมมันเป็นพระเอกที่ บอกความสามารถตัวเองกับคนอื่นน่ะ คือ มันชี้เป้าเกินอ่ะ ชี้เป้าตายเกินอ่ะ ก่อนนะ มันชี้เป้าอ่ะมันกลัวไม่มีใครฆ่ามันได้หรอ คือเข้าใจว่าโอเคครอบครัวมัน ครอบครัวมันเหมือนมีเส้นในทหารมันก็เลย บอกตัวเองมีความสามารถอ่ะบอกให้กับประเทศ ให้เรานักวิทยาศาสตร์จากนั้นก็เอาของมา ให้ พวกนักวิทยาศาสตร์นะก๊อปไป ถ้าผมนะฮะ feel แบบฮะจริงๆอ่ะ คือเข้าใจไหมว่าของ ในอนิเมะ หรือนิยายโอ้โห feel เอามันเป็นนิยายนั่นแหละแล้วแบบเอามาให้คนในประเทศก๊อปโอเคเข้าใจว่ามันเป็นนิยาย อ่ะเริ่มตังหงิดแล้วเริ่มแรกเริ่มตังหงิดโอเคพระเอกมันเก่งมันเท่จริงแต่ ประเด็นที่ผมไม่ชอบคือมันเปิดเผยตัวตนอ่ะเปิดเผยตัวตนแล้วแบบ พระเอกยุค อ่ะมันไม่ใช่นิยายที่แบบ นิยายดังมันเป็นนิยายแบบนิยายทั่วไปที่คนเขาทำเข้าใจแบบ เป็นพระเอกที่แบบดูหยิ่งหยิ่งเนี่ย มันหยิ่งแบบ เหมือนไม่มีเหตุผลน่ะหยิ่งหาที่ตาย ถ้าสมมติมันมีนักฆ่าใช้ sniper ยิงมันอ่ะ มันไม่ตายเหรอ มันเป็นพระเอกลืมไปแหละ แล้วนั่นแหละมันก็มีความสามารถ จากนั้นตอนหลังๆมา ไอ้ระบบที่มันมีก็บอกว่า ไม่กลัวคนปล้นน้องพระเอกไปเหรอ หลังๆไปมาพระเอกเริ่ม ระบบบอกว่าพระเอกอ่ะไม่ใช่คนสายเลือด ของตระกูลพระเอกอ่ะเป็นเหมือนสายเลือดนอกโลกอ่ะ แรกๆกูก็นึกว่าแบบ แรกๆเนื้อเรื่องยังดำเนินบนโลกนะสักพักหนึ่งพระเอกเป็นสายเลือดนอกโลก ไม่ใช่สายเลือดคนเดียวกับน้องสาวพระเอกจากนั้นพระเอกอะ จะแต่งกับน้องตัวเองอะจะได้กับน้องตัวเอง ผมก็ ยิ่งอ่านยิ่งเวียนหัวคนอื่นอาจจะชอบนะแต่ผมปวดหัว มันเจอน้องมันแค่ไม่กี่ตอนอ่ะผมเห็นเจอน้องมัน ซึ่งตอนที่30กว่ามันที่มันไปเจอน้องมันอ่ะแล้วตอนที่40-50นั่นแหละมันก็ เพิ่งรู้ตัวว่า มัน ระบบบอก ระบบ บอกว่า ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่งงานกันได้ เพราะพระเอกไม่ใช่คนบนโลก อ้าว มึงไม่ใช่คนบนโลก เข้าใจว่ามึงเผยปมเหรอ แต่ ที่สับสนอ่ะ พระเอกมันสามารถเปลี่ยนคนจาก โลกอนิเมะหรือนิยายมาเป็นความเป็นจริงได้ ไม่รู้สิ มัน คนชอบก็ชอบครับผมไม่ชอบมัน สกิลพลังมันเวอร์เกินไปอ่ะมัน เราคาดหวังอะไรกับเรื่องนี้ได้อะแรกๆผมคาดหวังว่าเอ้ยพระเอก มันมีความสามารถแบบ เปลี่ยนอ่ะผมเห็นเกริ่นเรื่องว่าพระเอกมีความสามารถเปลี่ยนโลกเสมือนจริงให้กลายเป็นโลกจริงได้เปลี่ยนแบบ ของในอนิเมะอะไรพวกนั้นผู้คนที่ได้นึกว่าจะแอบเก่งๆไปแล้วค่อยไปแบบเผยทีหลังให้คนอื่นรู้ กิจวัตรนิยายพระเอกปกติมันเป็นประมาณเนี้ยกิจวัตรปกติ ไม่รู้สิแต่พระเอก นิยายอะไรพวกนั้นอะที่มีความสามารถเก่งๆส่วนมากจะเล่นเป็นหมูกินเสืออะ feel ประมาณนั้นอะก็นึกว่าจะมาแบบนั้นแต่พอมันเปิดเผยนู่นนี่นั่นแล้วแบบ กับพลังแบบเนี้ยกับความสามารถแบบเนี้ยมันไม่ work เว้ยสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้อะ แต่สำหรับผมความสามารถนี้มันดูไม่เข้าท่า ที่จะไปเปิดเผยอะ ถ้าเป็นความสามารถแบบ ฝึกฝนอะไรพวกนั้นอะแต่นี่มันความสามารถเป็นระบบเปลี่ยนความเป็นจริง มึงไม่กลัวโดนจับไปหั่นหรอ แล้วความที่ความไม่สมเหตุสมผลก็คือ มีพลังขนาดนั้นน่ะ ประเทศคนในประเทศก็แบบ ก็ปล่อยพระเอกไป ไม่ได้กักตัวไม่ได้นู่นนี่นั่น ผมเข้าใจว่า อาจจะเป็นโครงเรื่องนิยายแหละไม่รู้สิครับผมอะมนุษย์เราเป็นสิ่งที่ ส่วนใหญ่นะมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ถ้าเจออะไรพวกเนี้ยมันต้องศึกษาใช่ไหม นั่นแหละหั่น <laughs> เป็นพระเอกที่มันไม่คิดหน้าคิดหลังอ่ะ มัน ไม่ใช่พระเอกในอุดมคติของผม พระเอกในอุดมคติของผมคือถ้ามึงจะบ้าหลุดโลกมึงก็บ้าหลุดโลกไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่นี่แบบ มึงจะบ้าไหมมันก็ไม่บ้า เหมือนมันเล่นเกมแต่ผมว่าบ่นนิยายละ มันจะบ้าไหมมันก็ไม่บ้า มันจะใช้สมองไหมมันก็ไม่ใช้อ่ะ ก็อย่างที่ผมว่ามันเป็นคนปกติ ที่มีพลังพิเศษ ตอนแรกนะ คือถ้า มีคนใช้ sniper เป่าหัวมันมันก็เรียบร้อยเหมือนกันอะ ถึงเปลี่ยนเป็นไอ้มาสค์ไรเดอร์บิลได้คาเมนไรเดอร์บิลได้ แต่อย่าลืมนะ ร่างปกติอะ ร่างมนุษย์ปกติมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่เหมือนพวก คูกะสมัยยุคแรกๆคูกะที่ นั่นแหละ คูกะหรือ ไม่ต้องยกคูกะคูกะของไม่ใช่คูกะของดิเกตนะคูกะ เราไม่นับซึคาสะของดีเกตแล้วกันที่โดนไอ้คูกะร่างคูกะร่างไอ้ อัลติเมทน่ะต่อย ตอนอยู่ร่างมนุษย์น่ะยังไม่เป็นไรเลย แน่เนี่ย ร่างมนุษย์ปกติอ่ะถ้านายเป่าหัวก็ตายแล้ว ขี้แตกหายหมดจี ไม่อยากจะว่านิยายเขานะแต่ว่าผมไม่ชอบเท่าไหร่ คนอื่นอาจจะชอบแหละแต่สำหรับผมผมไม่ชอบเท่าไหร่แบบนี้ มันไม่สมเหตุสมผลโอเคแหละนิยายกับนิเมะส่วนใหญ่มันก็ไม่สมเหตุสมผลแหละแต่ มันไม่มีที่มาที่ไปเกินไปอ่ะ ถ้ามันแบบมีที่มาที่ไปให้หน่อยแบบ ว่าเหตุและผลโน่นนี่นั่นอ่ะ แต่ จู่ๆก็แบบ มันไม่ได้เกริ่นนะว่าพระเอกพ่อแม่พระเอกมันไม่ในตอนที่อ่านมันไม่ได้มีบอกว่าพ่อแม่พระเอกกับพระเอกมันเลี้ยงหรือเกริ่นอะไรว่าแบบ เราควรจะบอกเขาดีไหม เขาไม่ใช่ลูกของเรามันไม่ได้มีเกริ่นแบบนี้เลยจู่ก็มาบอกแบบ จู่ๆแล้วผมก็บอกพระเอกไม่ใช่สายเลือดคนบนโลก ฮะ เนี่ย เพื่อนไม่เล่นใช่ไหมเพื่อนไม่เล่นก็โอเค มีคนชื่อคาโนโอะด้วย ชินามิ อย่างนี้ เถอะมัน โอเคแหละมันก็สนุกแหละถ้าเราดูไม่ได้คิดอะไรมากอ่านไม่ได้คิดอะไรมากมันก็แบบเกาๆดี ใช่ใช่ลองร้านที่ผมอ่าน ถามว่ายังอ่านอยู่ไหมไม่ยังอ่านอยู่นะ อ่านไปบ่นไปแล้วผมเป็นพวกชอบบ่นอะเป็นพวกขี้บ่นอะ อีโซกาอีโซกา เลือกมาเพื่อน เราไม่มีลูกไฟอะ นี่ละ ผมไม่เลือกอะ ผมแพ้ผมจะได้มีเรื่องโทษเพื่อนไป แล้วเลือกเองเดี๋ยวจะเป็นความผิดของตัวเอง โอ้ยเหี้ย อยากดูโค้ดกีอาร์ตอะ ผมอยากให้มันมีภาคใหม่มากเลยแบบ เอาเป็นแบบเป็นภาคหลักนะเราไม่นับก็แบบภาคแยกเสริม The Movie ภาคหลักแบบ มันมีหนึ่งสองใช่ไหมล่ะมันมีอะ ภาคปฏิวัติแล้วก็ภาคที่พระเอกแตกนั่นแหละ อยากให้มีแบบในภาคหลักอะไม่เอา The Movie นู่นนี่นั่นหมายถึงภาคหลักนะแบบ ฟื้นคืนชีพมาแบบ การกลับมาของราชาอะไรแบบเนี้ย หรือแบบผ่านไปสัก10 ปีก็ได้อะ ผ่านไปสักสิบปีแล้วแบบ หลังจากที่พระเอกตายไปสักสิบปีก็ได้แบบให้เนื้อเรื่องมันเริ่มดำเนินแบบ อะเหมือนปูพื้นหลังว่าอะโลกมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นก็ได้ให้พระเอกฟื้นมาแต่ก็นะ หวังกันไปก็ได้แต่หวังมาเชียกะตังละมาผิดกูไม้ มันก็จบเหมือน Attack on Titan อะ ถ้า feel รู้ๆตอน Attack Titan จบผมแบบ โอ้รู้ๆ feel นั้นเลย เรื่องแรกผมว่านึกว่าแบบมันจะจบ dark แบบเอเลนชนะอะไรแบบนี้ทุกคนตายห่าหมดอะ เพราะแบบโอ้ยผมก็เห็นลูลูเนี่ยลูลูทำให้ความเกลียดชังมันอยู่ที่ตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนมันซูซาคุฆ่าลูลูทิ้ง เท่ากับโอเค ราชาผู้ทรงอำนาจตายไปแล้วราชาชั่วร้ายลูลู เออของเอเลนอะ feel เดียวกันเลยเอาความเกลียดชังไปรวมที่เอเลนคนเดียว แล้วฮะแล้วก็นั่นอะหัวขาด เพื่อนเลือกนะไม่ใช่เราเลือก มันก็แบบจบดีแหละ happy ending อะมัน happy ไหมมันก็ไม่แหละเอเลนตายพระเอกตายอะ มันก็ so sad แหละ แต่มันก็ดูเป็นการจบที่แบบดีที่สุดแล้วอะ ที่แบบนำความเกลียดชังของคนทั้งโลกมารวมอยู่ที่พระเอกอะ ไร้เสียงไร้เอฟเฟกต์ เราไม่มีตัว damage อะเราเอาเราไปชนะเขา ของพึ่งฮิกังเหรอเพื่อน ฮิกังไม่ได้ damage ไม่มี damage เลย เอาเป็นว่า จบคลิปกันดีกว่านะ ผมบ่นจนผมเจ็บคอแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า บ่นจนตัวเองเจ็บคอ ผมชอบนะขออีกแป๊บอีกนิด ผมชอบแบบชอบพูดชอบเมาส์ชอบบ่น นะ อยากซื้อเหมือนกันนะแต่แพงจังเลย ผมชอบบ่นชอบเมาส์มากกว่า ไม่รู้สิเหงาหรอหรืออะไรเลยมาบ่นในเนี่ย อยากหา ฟินิกซ์นกไฟ คริดราเม่ โอ้ยไม่คิดอัน น่าอยากได้ยิน ผมชอบนะ
人は先に死の
อิซานามิ
後に死の美しさを。
สวย ใส่นี่ไปก่อนนะ ต้องเปลี่ยนอันเนี้ย เตอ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  เตอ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  เตอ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  เตอ ผมทำรูนให้อันนี้ดีกว่า อิซานามิทำไว้ก่อนแต่เปิดไม่ได้ อิซานามิน่า เก่งอ่ะ กดแม่งรำคาญละ นกไฟไม่ออกเลยหรือมันไม่มีอะไรเนี่ย ผมต้องฟาร์ม บัตรสกินก่อนละ
過ぎ去りし日の宣言よ。再び戦場を駆け抜けよ。
มา อยากซื้อแต่ไม่มีตังค์ เท่าจังเลย ผมลืมยกเลิกสมัครสมาชิกไอ้เติมเกมไปรายเดือนผมโดนไปหลายบาทมากเลย เปิดมา เห็นข้อความเข้า โอ้โหหลีชิด รายเดือนสมัครสมาชิกเกม ฉันลืมเอาออกไม่นะ เงินของฉัน ไม่ได้จะต่อสมาชิกไม่ค่อยได้เล่น หลายเกมเลย นิเกะ นิเกะนี่โดนเกมแรก แล้วก็บนดูครั้งเนี่ย
いかなる時。
มันบางเกมมันก็ไม่ได้อัตโนมัติแหละ มันอัตโนมือนี่แหละ แต่บางเกมมันก็อัตโนมัติ ลืมตัว ความหน้ามืดเป็นเหตุแหละ เล่นเกมก็จำไว้ครับ เปิดกาชาอย่าหน้ามืดครับ ผมเล่นบ่อย Oh my god oh my god oh my god เราพิมพ์อะไรไม่ได้หรอ อยากพิมพ์ด้วย
私は世界の永遠この
เป็นดีไซน์ที่สวยนะผมชอบนะ มันการันตีเท่ากับถ้าผมเปิด 60 ใบอะผมจะได้ SSR กับ SP 2 ตัว ใช่ SSR หรือ SP 2 ตัว น่าผมมีพอ 60 ใบ น่าจะมีพอดีอะตอนเปิดอะ ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้ะ เราก็ลามปามมานานเกินเหมือนกันอะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้ะ